ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เนอ สล็อตยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะลืมพรีเมียร์ลีกไปก่อนเพราะต้องการมุ่งสมาธิไปที่เกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังล่าสุดทิ้งห่างอาร์เซนอล สิบสาม แต้มแล้วชัยชนะนัดนี้ทำให้หงส์แดงนำโด่งเป็นจ่าฝูงอย่างไรก็ตามสล็อตไม่ได้คิดเรื่องแชมป์มากนักเพราะตอนนี้เขาหันไปโฟกัสกับเกมสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับเปแอสเชในวันอังคารหน้าแล้ว ผมไม่รู้หรอกนะเพราะผมไม่ได้คิดแบบนั้นสล็อตกล่าวเมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลเข้าใกล้แชมป์แค่ไหน ตอนนี้ผมคิดถึงเปแอสเชแล้วผมดูพวกเขาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และบอกเลยว่าประทับใจในคุณภาพของพวกเขามากพวกเขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีเหมือนเราเลย ผมจะลืมพรีเมียร์ลีกไปก่อนจนกว่าจะถึงเกมกับเซาท์แฮมป์ตันวันที่แปดมีนาคม นักเตะลิเวอร์พูลจะได้หยุดพักสองวันเต็มก่อนจะกลับมาซ้อมกันในวันเสาร์ซึ่งถือเป็นเรื่องหายากเพราะพวกเขาลงเล่นถึงห้านัดในช่วงสิบห้าวันที่ผ่านมาการพักครั้งนี้จะช่วยให้ทั้งร่างกายและจิตใจของนักเตะพร้อมสำหรับช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพพบกับนิวคาสเซิลคู่แข่งเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งสล็อตต้องชมเกมจากบนอัฒจันทร์เนื่องจากถูกแบนสองนัดจากพฤติกรรมในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ การดูเกมจากบนอัฒจันทร์มันรู้สึกนิ่งกว่าตอนอยู่ข้างสนามนะเพราะคุณไม่รู้สึกถึงอารมณ์ร่วมของนักเตะและคุณเห็นภาพรวมของเกมได้ดีกว่าสล็อตกล่าวเสริมแต่ข้อเสียก็คือคุณเห็นภาพรีเพย์ด้วยและอย่างที่รู้กันว่าผมถูกแบนเพราะอารมณ์ร้อนดังนั้นการที่ผมต้องดูรีเพลย์โดยเฉพาะในช่วงห้านาทีแรกที่เราไม่ได้จุดโทษมันเลยทำให้หงุดหงิดไม่น้อยแต่โดยรวมมันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของทีมจริงๆ ที เอ็น ที Sport รายงานสถิติอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ปะทะนิวคาสเซิล แปดสิบเจ็ด นาทีในสนาม สัมผัสบอล ห้าสิบเอ็ด ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ สามสิบสี่ต่อ สามสิบเก้า ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะดวลกลางอากาศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวสำเร็จ สองต่อ สอง ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แย่งบอลคืนกลับมาได้ สาม ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ สาม ครั้ง หนึ่ง ประตู แม็คอัลลิสเตอร์เก็บชัยชนะของทีมลิเวอร์พูลในเกมนี้ ผมคิดว่าความปรารถนาที่จะคว้าถ้วยรางวัลมาครองนั้นกำลังผลักดันเรา เรารู้ว่าฤดูกาลนี้เรามีโอกาสที่จะคว้าถ้วยรางวัลมาครองได้สำเร็จ ดังนั้นเราจึงมีความสุขมากที่ได้ทำงานหนัก และหวังว่าเราจะสามารถรักษามาตรฐานนี้ต่อไปได้จนถึงที่สุด เกี่ยวกับประตูของเขา เราไม่ได้เริ่มครึ่งหลังอย่างที่ต้องการ แต่ก็เหมือนที่คุณพูด การได้ประตูก็เป็นเรื่องดี ผมชอบที่จะได้อยู่ตำแหน่งเหล่านี้ แต่บางครั้งบอลก็ไม่มาหาผมสักเท่าไหร่ แต่ในวันนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์มองเห็นผมในตำแหน่งที่ดี เขาจึงให้บอลกับผม ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากที่ยิงประตูได้ เกี่ยวกับการได้พักผ่อน เจ็ด วันจากนี้ แน่นอนว่าเราต้องการมันจริงๆ เราเหนื่อยเล็กน้อย สัปดาห์นี้คงจะดีถ้าได้หยุดพักสักหน่อยและได้พักผ่อนบ้าง มันเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ เกมนี้ทุกคนเล่นได้ดีมากจริงๆ ความทุ่มเทของทุกคนเป็นอย่างที่แม็กก้าบอกเลย ความต้องการที่จะคว้าแชมป์ลีกมันผลักดันให้พวกเขาวิ่งจนจบเวลาการแข่งขันจริงๆ จากนี้พักผ่อนให้เต็มที่และอีก เจ็ด วันเจอกัน โดมินิก โซโบสไลยืนยันพร้อมทำทุกอย่างให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จใน สาม รายการที่เหลือ ทั้งการทำประตูหรือคอยเก็บกวาดช่วยเกมรับ หลังเกมกับนิวคาสเซิลมิดฟิลด์ฮังการีนเผยว่าพวกเราเพิ่งเจอผู้จัดการทีม และเขาบอกว่าทำได้ดีมาก แต่ต้องเดินหน้าต่อไป เราเหลืออีก สิบ เกมพรีเมียร์ลีก แต่ก่อนหน้านั้นเรามีเกมแชมเปี้ยนลีกในปารีส ดังนั้นเราต้องพร้อม ตอนนี้เราได้พักผ่อนเล็กน้อยเพราะน่าเสียดายที่เราไม่ได้เล่นในช่วงสุดสัปดาห์ แต่เราต้องพร้อมสำหรับวันอังคารหรือวันพุธแน่นอนเราอยากอยู่ใน เอฟ เอ คัพต่อไปแต่มันเป็นเช่นนั้น ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปยังรายการที่เรายังอยู่และเราจะโฟกัสที่ทั้ง สาม รายการ สำหรับประตูของตัวเองในเกมกับนิวคาสเซิล ดิอาซเห็นผมอยู่ในเขตโทษ เขาขยับ สอง สเต็ปจากนั้นผมทำประตูด้วยเท้าซ้าย ในฐานะทีมเราเล่นกันอย่างเหนียวแน่น ทำในสิ่งที่จำเป็น สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายและไม่เสียประตู เรามีโอกาสยิงน้อยกว่าที่คิด ดังนั้นเราจึงมีความสุขเกี่ยวกับฟอร์มของตัวเองใช่ครับมันดีขึ้นทุกสัปดาห์และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการทำไปทีละเกม มันเกี่ยวกับทีม ทีมควรประสบความสำเร็จและหลังจากนั้นก็ถึงเวลาของผม ผมยินดีช่วยเหลือยินดีทำประตู และยินดีที่จะทำงานสกปรกด้วยเช่นกัน เกรก อีแวนส์ นักข่าวจาก The Athletic เปิดเผยว่า อาร์เนอร์จะมีส่วนสำคัญในเรื่องที่ว่าใครที่เขาต้องการอยู่ในทีมลิเวอร์พูลของเขาต่อไป แม้ว่าในฐานะหัวหน้าโค้ชเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้มากเท่ากับที่เจเกนคล็อปอดีตผู้จัดการทีมหงส์แดงเคยมีมาก่อนหน้านี้การเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นส่วนหนึ่งของแผนในการปรับปรุงทีมสำหรับตลาดซื้อขายของทีมครั้งต่อไป เช่นเดียวกับการหาแบ็กซ้ายคนใหม่เพื่อแข่งขันกับแอนดรูโรเบิร์ตสัน โดยแอนดรูโรเบิร์ตสันไม่ได้รีบร้อนที่จะออกจากทีม การต่อสัญญาระยะสั้นถือเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และดูเหมือนว่าแผนก็คือการมองหาตัวแทนของคอสตาซิมิคาสมีแนวโน้มมากกว่าการย้ายออกจากทีมของโรเบิร์ตสัน สถานการณ์รอบตัวของอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไม่ได้ สโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปยังคงจับตาดูความคืบหน้าของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิด แต่ลิเวอร์พูลยืนกรานว่าเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสรายนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวของพวกเขา นับตั้งแต่ที่เข้ามาแทนที่ไมค์กอร์ดอนประธานเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็ได้มองหาโอกาสในรูปแบบสโมสรหลายแห่ง และเข้ามาเกี่ยวข้องเฉพาะในเรื่องการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญเท่านั้น เมื่อสโมสรสร้างรายได้ก็ขึ้นอยู่กับริชาร์ดฮิลและเอ็ดเวิร์ดที่จะตัดสินใจว่าจะลงทุนซ้ำอย่างไร เดฟออคอปรายงานว่าอาร์เนอร์กับโมเมนตัมของนักเตะลิเวอร์พูลในเวลานี้ คุณไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ แต่คุณสามารถควบคุมคุณภาพของคุณใส่ลงไปในสนามได้ หากใครไม่พยายามมากกว่านี้ ผมอยากจะพูดบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน แต่ผู้เล่นเหล่านี้ได้รับการฝึกสอนโดยเจอร์เกนคล็อปยอดโค้ชระดับตำนาน และผมอยู่ที่นี่มาสักพักแล้ว และผมรู้ดีว่าพวกเขาเหล่านี้ล้วนมีความพยายามอย่างมาก พวกเขาไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นพวกเขายังคุยกันว่าถ้าใครทำน้อยลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณภาพของทีมก็จะลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และนั่นเป็นเหตุว่าทำไมผมจึงมั่นใจเต็มที่ที่จะบอกว่าเราจะทำงานหนักต่อไป เพราะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ และแน่นอนว่าหากคุณอยากคว้าแชมป์ลีกนี้ไม่ว่าจะเป็นใครหรือทีมไหนก็ตาม คุณก็ต้องชนะสักเกม สอง เกมจาก ห้า เกม หก เกม หรือ เจ็ด เกมเยือนที่ยากสุดๆ ผมกำลังพูดถึงเกมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผมกำลังพูดถึงเกมเยือนเชลซี แอสตันวิลล่า สเปอร์ แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด และอาร์เซนอล จากนั้นอาร์เนอร์ก็พูดถึงแฟนบอลลิเวอร์พูล เราไม่เพียงแต่ต้องการให้คุณฝัน แต่เราต้องการให้คุณฝันมันให้ไกลมากขึ้นไปกว่านั้น นี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้สโมสรแห่งนี้พิเศษมาก เนื่องจากเป็นความท้าทายสำหรับนักเตะ และเจ้าหน้าที่ในการทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดในเวลานี้ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าจากในตอนแรกดูเหมือนว่าวาตารุเอนโดมักที่ถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถออกจากทีมลิเวอร์พูลไปได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ณตอนนี้เรื่องไม่แน่นอนที่เขาจะย้ายออกไปจากทีมหงส์แดงในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้จะเป็นไปได้แบบชัวร์ๆอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากเขากำลังได้รับความชื่นชมจากอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมเป็นอย่างมากในเวลานี้เอนโดค้นพบบทบาทที่มีความสำคัญของเขาในทีมลิเวอร์พูลแล้ว และแม้ว่าจะไม่รับโอกาสมากเท่าที่เขาคาดหวัง แต่นั่นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นสำคัญของทีมในเวลานี้ เพราะทุกครั้งที่เขาลงสนามมา เขาจะมาพร้อมกับหน้าที่สำคัญ และช่วยเหลือทีมได้ดีในช่วงเวลาที่เหลือจากการแข่งขันในเกมนั้นๆ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนั้นไม่ได้ถูกมองข้ามไป เขาสร้างความประทับใจให้แก่อาร์เนอร์และได้รับการชื่นชมในทัศนคติและความเป็นผู้นำของเขาเป็นอย่างมาก ถ้าเอนโดจะยังคงพอใจกับบทบาทของตัวเองในทีมแบบนี้ เขาก็อาจจะอยู่กับทีมต่อไปในบทบาทนี้ แต่ถ้าเขาต้องการมองหาเวลาลงเล่นมากขึ้น และบวกกับข้อเสนอที่ทีมไหนสนใจที่เซ็นสัญญากับเขาเข้ามาในตัวเลขที่เหมาะสม มันก็น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกไปจากนี้เช่นกันในซัมเมอร์นี้ แต่แน่นอนว่าถ้ามองจากภาพรวมของทีมการเก็บเอนโดไว้น่าจะเป็นผลดีมากกว่าการขายออกไปอย่างแน่นอนครับ ซาลาห์ยกซีซั่นนี้คือฤดูกาลดีที่สุดของตน โมฮัมเหม็ดซาลาห์เชื่อว่านี่คือฤดูกาลที่ดีที่สุดของตัวเขาหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลรวมถึงช่วยเพื่อนร่วมทีมทำผลงานได้ดีขึ้นด้วย แข้งชาวอียิปต์ยิงประตูและทำแอสซิสต์ในเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นนักเตะคนแรกในห้าลีกใหญ่ของยุโรปที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูทะลุ ห้าสิบ ลูกในซีซั่นนี้ สามสิบ ประตูและ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมยังช่วยหงแดงนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเวลานี้รวมถึงทำให้เขาถูกยกไปมีลุ้นคว้าบัลลงดอร์ปีนี้ ซาลาห์เองก็เชื่อว่าฤดูกาลนี้เป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขาเช่นเดียวกัน หลังไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ทำได้ดีเท่านั้น แต่ยังช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นดีขึ้นตามไปด้วย ผมคิดว่านี่คือฤดูกาลที่ดีที่สุดของผมนะ จนถึงตอนนี้ผมคิดว่านี่เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของผม ก็เพราะผมทำให้นักเตะรอบตัวผมทำได้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก ซาลาห์บอกกับ ที เอ็น ที Sport ผมรู้ว่าพวกเขาเล่นแบบไหน สถิติทั้งหลายของนักเตะทุกคน มันจะสูงกว่าฤดูกาลอื่นๆ แถมแอสซิสต์ของผมก็สูงกว่าเดิมด้วย ซึ่งหมายความว่าผมช่วยเพื่อนๆได้เยอะมาก ถ้ามองในแบบนั้นแล้วโคดี้ลูโชนักเตะคนอื่น ฤดูกาลของพวกเขาดีกว่าที่ผ่านมา และผมคิดว่านี่คือฤดูกาลที่ดีที่สุดของผม เพราะผมช่วยให้นักเตะรอบตัวผมเล่นได้ดีขึ้น สัญญาของซาลาห์จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ และดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มจากเดิม เมื่อถามว่ามีความคืบหน้าในเรื่องสัญญาหรือไม่ ซาลาห์ตอบว่า ขอตอบในแบบสุภาพมากๆว่าไม่มีครับ แล้วพอถามว่าเขาอยากให้ตำนานของเขาที่ลิเวอร์พูลเป็นในแบบไหน เขาตอบว่าผมอยากให้แฟนบอลจดจำไว้ว่าผมทุ่มเททุกอย่างให้กับแฟนบอล ผมทุ่มเททุกอย่างให้เมืองนี้ ผมอยู่ตรงนี้ ผมไม่ได้ขี้เกียจ ผม enjoy กับฟุตบอลของผมและทุ่มเททุกสิ่ง ผมว่านั่นคือสิ่งที่เมืองนี้เป็นนะ พวกเขามอบความรักให้คุณและคุณก็มีสายสัมพันธ์กับพวกเขา เพราะคุณทุ่มเททุกอย่าง ผมแค่อยากจะให้พวกเขาจดจำไว้ว่า ผมอยู่ที่นี่มา แปด ปี โดยที่ทุ่มเททุกอย่าง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ